โนคลิปกลับมา The Backroom อีกครั้ง อะไรของมึงเนี่ย ทำไมต้องมองแบบนั้นน่ะ มึงกลับมาทำไม ระหว่างไล่เอาดากไอ้สติกเกอร์ฉันสะดุดเหล็กแล้วโนคลิป ไม่รู้โนนี่ทำเหี้ยอะไรกูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ควายมากมึงอะ
เห็นด้วย ด่ากูอีก เพราะมึงเป็นควายจริงๆ ควายเหมือนตรงข้างบ้านกูเลย พากูกลับไปหน่อย จะได้ไล่ไอ้สติกเกอร์ต่อ ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายนะ ถ้ากลับมาอีก จะให้อยู่ที่นี่แหละ และจะไม่วันกลับไปด้วย กูว่าลาคีวีคงกลับมาแน่นอนเชื่อกู เออเออเร็วๆหน่อย เออ
มึงแย่งซีนกูมึงก็เป็นกู
อ้าว ไม่รู้พอดีมันไส้มันพอดี
ป้าดมึงไม่ต้องมาเล่นบาร์บี้บ้านกูเลยไอ้เหี้ย
อมุงกุส อะไรวะณ The Backroom Level Run for your life อะนะกูอะแม่งแดงเถือกเลย ไอ้เชี่ยกูตายแน่ไอ้เหี้ยกูไม่อยากตายกูอยากต่อใครสักได้คนหนึ่ง
ขอให้เป็นวันที่ดีกับด่านนี้นะ เย้
เหลี่ยมกว่าเกมนี้ก็มึงนี่แหละ ไอ้เหี้ยกูจะกลับมาไงก่อนอย่างแรก To be continue นี่เนี่ยว่าสติกเกอร์ไม่โดนเอาตูดไป กูว่าน่าจะเกมมันแน่นอนเลย เชื่อกู